ไปพูดคุยกับคุณอภิวัฒน์นะครับ ทวีศิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกพี่โจสวัสดีครับนักลงทุน
สวัสดีครับ
ครับ
ทุกท่านนะครับ
ครับโค้ชบาสครับภาพรวมตลาดณเวลานี้ดูแล้วยัง sideway up ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ก็ยังคงเป็นลักษณะใช่ครับ เป็นลักษณะ sideway up นะครับสำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับ คือวันนี้เนี่ยก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ บวกที่ สอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งสามเจ็ดสี่ นะครับก็ระหว่างวันเนี่ยมีการขึ้นไป
ครับ
test แนวต้าน high ของภาพย่อยนะครับที่บริเวณ
อืม
อืม
หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้วก็มีแรง ยังสามารถเทรดเหนือในแดนบวกได้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นลักษณะการแกว่งออกด้านข้างนะครับ คือเป็นลักษณะ sideway ถึง sideway up
ครับ
นะครับกรอบการแกว่งตัวเนี่ยช่วงนี้จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งสามหกห้า ถึง หนึ่งสามแปดห้า นะครับแกว่งตรงนี้
อืม
ยี่สิบ จุดไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมองว่าถ้าให้ระยะเวลาเทรนยังอย่างนี้อยู่
ครับ
นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ รอบเนี้ย พันสี่ร้อย ยังมีโอกาสไปถึง แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ
อืม อื
อืมอืมอืม
อืมครับ
มครับเพราะฉะนั้นก็คือก็เล่นในกรอบนี้แหละฮะก็อาจจะเจอแนวต้านช่วงนี้บ้างอาจจะย่อตัวลงมาบ้างถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับผม
ครับผม
อืมครับ
อันนั้นถามต่อเลยครับวันนี้มีหุ้นอะไรมาฝากแฟนๆแก๊งสี่โมงเย็นไหมครับที่ห่อกลับบ้านกันได้ฮะ
ก็วันนี้แนะนำสองตัวนะครับสำหรับหุ้นสายย่อลงมาเลยนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยผมเลือกไปที่ อี ออน นะครับอี
อืม
ออนเนี่ยราคาย่อตัวลงมาเป็นวันที่สี่ติดต่อกัน
ครับ โอ
นะครับ ล่าสุดเนี่ยเอ่อลงมาแตะแนวรับ
้
high เดิมนะครับ ที่บริเวณก่อนหน้าคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีครับ เล่นเล่น trading ระยะสั้นครับ คือไม่ได้เล่นภาพใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ
อืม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 
ก็เล่นแบบเก็งกำไรจังหวะย่อตัว เดี๋ยวพอเด้งมาก็ก็ต้องออกแล้วนะครับ ส่วนที่downside จำกัดอย่างมากเลย แล้วก็ลงมาแตะแนวรับสำคัญหลุดไม่ได้ครับ หลุดนี่เรื่องใหญ่เลยนะสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือ เอส เอ็น เอ็น พี ครับ
ครับ
อืมครับ
ศรีนานาพรนะครับ คือราคาลงมาแตะแนวรับสุดท้ายของรอบ
อืมอืม
ที่บริเวณสิบห้าจุดแปด ตรงนี้นะครับคือราคาเนี่ยเคยมาแตะตรงนี้ประมาณ
อืมครับ
สี่ ครั้งก่อนหน้าแล้วไม่หลุดรอบนี้ครั้งที่ห้านะครับ
ครับ
ก็ใครที่สายเก็งกำไรสายรับความเสี่ยงได้สูงเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยสามารถห่อกลับบ้านได้เอ่อ stop loss สั้นครับ stop loss แค่หลุด สิบห้าจุดแปด ก็ไปได้แล้วนะครับคือ
อืมอืม
ขอ
อืม
อืม
ช่องสองช่องเนี่ย
ช่องเดียว
ก็ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยก็ต้องออกแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนแนวรับสำคัญหลุดไม่ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็สามารถเก็งกำไรจังหวะย่อตัวตรงนี้ได้นะครับ
อืม ครับผมอ่ะสายย่อแล้วจะถามสายพุ่งกัน
อืมครับ
อืม
บ้างหลายคนถามมา ซี พี เอฟ จะไปต่อไหมครับโค้ชบาสแถวนี้ราคาเข้ามาแรง
เอ่อถ้าว่าไปตามรอบนะถ้าว่าไปตามรอบมีโอกาสไปต่อครับมีโอกาสไปต่อเพราะว่าวันนี้เนี่ยเอ่อราคาเนี่ยกระโดดเปิด gap ขึ้นมาทิ้งไว้ที่ ยี่สิบจุดเก้า
อื
ถึงยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
ม ครับ
นะครับแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยเป็น Big White Candle คือเขียวขนาดใหญ่
อืม
นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงโมเมนตัมแรงการขึ้นรอบเนี่ยของตัว ซี พี เอฟ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีการติดแนวต้านบ้างเล็กน้อยนะครับที่บริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยนะครับก็เอ่อแต่ว่าผมมองว่า มีโอกาสไปต่อนะมีการลุ้นทำไฮใหม่ต่อเนื่องกับเทรนแล้วครับ ซี พี เอฟ ซี พี เอฟ เนี่ยถ้าว่าไปเทรนของปีที่แล้วเนี่ยเป็น sideway down ลงมาแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมมองว่าเข้าสู่รอบการขึ้นแล้วนะครับ
ครับ อืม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 เอ่อขึ้นขึ้นแรงๆแบบนี้อย่าง
อืม ครับ
ซี พี เอฟ แบบนี้แหละฮะมันสามารถเป็นจังหวะเข้าสะสมได้ไหมครับหรือว่าควรจะรอย่อก่อนดีครับ
ผมแนะนำคือถ้าตามหลักนะคือมันขึ้นมาขนาดเนี้ยต้องรอย่อ
ครับ
นะครับถ้าใครแบบคือใครได้ราคาเปิดรอบเช้าเนี่ยได้ถือรันเทนขึ้นไปได้ตรงนั้นราคาค่อนข้างสวยส่วนใครที่อยากตามแถวเนี้ยนะครับคือ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมรอจังหวะย่อตัวดีกว่าครึ่งแท่งขอครึ่งแท่ง
ครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดหก ครับผม
อ่านะครับอีกสักตัวหนึ่งในกลุ่ม
อ่าครับ
ซี พี เหมือนกัน ซี พี โอ ครับ มองยังไงครับโค้ชบาสครับ
ตัวนี้ก็ดีครับ ตัวนี้เราก็เชียร์นะสำหรับตัว ซี พี โอ เราชอบเลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเกิดการ break out ขึ้นทำ high ใหม่ทิ้ง gap ไว้ที่บริเวณ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า ถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับเมื่อวานนี้เปิดโดดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็
ครับ อืม
gap ตรงนั้นเนี่ย มีลุ้นเขาเรียกว่าเป็น runaway gap นะครับคือ
ครับ
gap ระหว่างเทรนด์นะครับ คือ gap ที่อยู่ในช่วงของเทรนด์ขาขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเกิด gap ตรงเนี้ยก็เทรนด์เนี่ยไปต่อ ถ้าวัดถ้าวัดรอบการแกว่งตัวของตัว ซี พี โอ เนี่ย รอบเนี้ยนะครับ ตามทฤษฎี gap นะครับ นับจากฐานเนี่ยมันขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้า gap ขึ้นต่อไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ หกสิบสี่ หกสิบสี่จุดห้า
ครับ
ครับ
โอ
นะครับ แถวนั้น้ ก็เรายังมองว่าเล่นได้ตัวนี้ ซี พี โอ ซี พี โอ จะดีกว่า ซี พี เอฟ นิดนึงที่ว่าราคามันไม่ได้หนีไปไกลนะครับมันยังเพิ่งขึ้นอยู่
อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยตามได้ครับ
ครับ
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 ขออีก C นะครับ
ก็
ซี อาร์ ซี
ซีอาร์ซี
ครับ
อาร์
ซี อาร์ ซี เนี่ยฟื้นตัวแล้ว ตอนแรกอ่ะเรามอง สามสิบ สามสิบ บาทเป็น
อ่า
เป็นด่านเข้ารับ แต่ว่า
อืม
รอบเนี้ยมัน rebound ก่อน สามสิบ บาทนะครับคือ
ครับ
rebound ฐานตรงบริเวณ สามสิบจุดห้า นะครับ แล้วเกิดการฟื้นตัวกลับขึ้นมา ก็เป็น V shape ครับ เป็น V shape แต่ว่า rebound มาก็ให้ออกนะ ไม่ให้ถือยาวนะ เพราะว่า
อ
ซีอาร์
ืม
ซีภาพใหญ่มันยัง
ครับ
sideway down กดมาอยู่ ดังนั้นเนี่ยโอเคระยะสั้น rebound ก็จริง แต่ว่า rebound มาก็ต้องออกถึงแค่ไหนก็ผมมองว่าไม่เกิน สามสิบหก บาทนะครับ รอบนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ผมอีกสักตัวหนึ่งเห็นวันนี้เขาเขียวมาละ
ครับ
อี เอ ครับโค้ชบาสมองไงฮะ
ไม่เอาครับ ไม่เอาตัวนี้ ผม
โอ้โหวันนี้เขียวนะ
ผมมองว่าราคาเนี่ยแนวโน้มขาลงชัดเจน
เอ
อืม
นะครับคือทิศทางเป็นขาลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยหลุดโล
อ
การหลุด สามสิบ บาทเนี่ยมันมีนัยสำคัญ เพราะว่าภาพใหญ่ของตัว
ครับ
อี เอ เนี่ย สามสิบ บาทเนี่ยมันเป็นแนวรับเอ่อรอบใหญ่เลยหลุดไม่ได้ แต่การหลุดของอี
อืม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 
เอเมื่อวานนี้เนี่ยมันแพน panic sell ลงมา ระยะสั้นอาจจะมีการเด้งให้เห็นได้บ้าง
ครับ
ถ้าเด้งรอบนี้ ถ้าเด้งรอบนี้ ยังไม่ปิด gap ยี่สิบเก้าจุดห้า ผมไม่เล่นครับ
อืมอืม
อืม
อืมครับ
อืม อ้าวอีกสักตัวนึงครับเห็นแฟนๆรายการบอกว่าเขามาโหดมากๆวันนี้ เซเป้ครับโค้ชบาสเห็นได้ข่าวว่าลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงกลับมา
อ่าเซเป้เนี่ย เอ่อเป็นสัญญาณขายนะ ถ้าถ้าตามรอบ คือคือแนวโน้มหลักเนี่ยเป็น
โอ้โห
โอ้โห
ดีเป็นขาขึ้น
โอ้โห
แต่วันเนี้ยการลากของวันเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น shooting star
ครับ
นะครับ คือไส้ยาวๆด้านบน หรือว่าเรียกว่าอีกอีกชื่อหนึ่งก็คือ bearish pin bar
อ่า
นะครับ คือเป็นไส้ยาวๆด้านบนแล้วลงมา
อ่า
คือมีแรงซื้อระหว่างวัน แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันมีแรงขายใส่ทันทีนะครับ แบบ
อืม
ลงมาเอ่อในในรอบในรอบบ่ายวันนี้เนี่ย
ครับ
นะครับ คือมีแรงขายใส่ค่อนข้างแรง
ใช
ดังนั้น่เนี่ย เป็นจังหวะขายนะ เป็นจังหวะขาย
อืม อืมอืม
แล้วรอย่อค่อยเข้าซื้อใหม่
ครับ
นะครับสำหรับตัวเซเป้รอบนี้ครับ
ครับ
ครับอืม
แต่กราฟแบบนี้ยังไม่ได้ confirm ใช่ไหมครับว่าเขาจะจะลงละหรือหมดรอบละ
มันมันเป็นเพียงแค่การย่อสั้น ยังไม่ถึงขั้นพักฐานหรือว่าขาลง
อืม
อืมอืมอืม
มันยังเป็นการย่อในขาขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่งแฟนรายการถามมาครับฮาน่าฮาน่าจะจะจะกลับตัวหรือยังครับ
ฮาน่าถ้าตามรอบเนี่ยผมยังมองว่าเป็น sideway นะ ยังไม่
อืม
คือเอ่อยังไม่ถึงขั้นกลับตัวเป็นขาขึ้น
ครับ
คือมันเป็นลักษณะ sideway ออกข้างมากกว่า
ครับ
สำหรับตัวฮาน่าเนี่ยการจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อผ่านเงื่อนไขดังต่อไปนี้คือผ่าน สี่สิบเอ็ด บาทให้ได้นะครับ ถ้าผ่านสี่สิบเอ็ด
อืม
บาทได้ถึงจะเป็นการเข้าสู่รอบการขึ้น แต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ ผมยังมองเป็น sideway ออกข้าง แนวรับ สามสิบหก แนวต้าน สี่สิบเอ็ด ยังมองว่าน่าจะเป็น sideway ออกข้างมากกว่านะครับ
ครับอืม
อื มเอาสำหรับตัวฮาน่านะฮะอ่านี่แฟนๆรายการถามไทยมาเยอะมากนะครับเอ่อคุณทิพาพรถามมาทาง Facebook ครับว่า ซี พี Extra หรือว่าแมคโครเก่าเนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงครับโค้ช
ดูง่ายๆครับรอบนี้จุดตัดสินใจเลยอยู่ที่ระดับ สามสิบ บาทนะฮะสำหรับ
โอ
ซี พี Extra การที่ย่อตัวลงมาใกล้แนว
้
สามสิบ มากเท่าไหร่
อืมอืมอืม
เป็นจังหวะซื้อที่ดีมากเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยรอตั้งซื้อเลยครับที่บริเวณแถว
ครับ
สามสิบ บาท สามสิบจุดสองห้า สามสิบจุดห้า เนี่ยซื้อได้นะครับ หลุด สามสิบ บาทค่อยเลิกเล่น
ครับ
นะครับ ผมก็ชอบนะตัวนี้ก็ย่อลงมาก็น่าเก็บครับ
ครับ ครับ
ครับอืม
ถ้าเกิดดูจากหน้ากราฟคือมันเหมือนเป็น swing trade ถูกไหมครับตอนนี้
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเลยครับ
อ่าสำหรับตัวซีเพกราก็ย่อใกล้ๆสามสิบ บาท เมื่อกี้โค้ชบาสบอกอยู่นะครับ อีกตัวนึงครับ ที อาร์ ซี ครับ คุณพีรศักดิ์ถามมาครับว่าแนวโน้มเป็นไงครับโค้ช
Sideway down ครับ ตัวนี้ sideway down นะครับ คือเป็นลักษณะการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับทิศทางแกว่งตัวในกรอบแคบด้วยนะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ คือไม่ไม่ไปไหนนะครับ
อืม
แต่ว่าผมจะเห็นแนวรับสำคัญของรอบเนี้ยนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ น่าจะแกว่งตัวแถวนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ
โอ้โห เอานะครับคุณโรเวอร์ถามตัวทาคุนิครับ มองยังไงครับโค้ช
ถ้าคู่นี้ไม่ดีครับ ไม่ไม่แนะนำครับ ตัวนี้ผมมองว่า
อืม
แนวโน้ม ยังเสี่ยงอยู่นะครับ แล้วก็ล่าสุดลงมาเทรดแถว
ครับ
หนึ่ง บาทนะครับ ถ้าภาพในทางเทคนิคก็เป็น double top แถว หนึ่งจุดศูนย์เก้า กำลังลงต่อตามรอบนะครับ มีโอกาสที่จะได้เห็นการแตะ low เดิมนะครับ แถว เก้าสิบ สตางค์และทำ low ใหม่ ไม่ไม่ยังไม่แนะนำให้เข้าเล่นครับตัวนี้
ครับอืม
ครับ คุณพีเจถามตัว
ครับ
เน็ก ครับ เอ็น อี เอ็กซ์ อาการเป็นยังไงบ้างครับโค้ช
วันนี้แย่เลยครับ อันนี้เอ่อหนักเลยนะครับ
โอ้โห
คือลงมาค่อนข้างแรง หลุด
โอ้
หลุดมาพร้อมตัว อี เอ เนี่ยแต่ว่า
โห
อี เอ เด้งกลับ แต่ตัว เน็ก เนี่ยลงต่อนะครับ
โอ้โหโหดมาก อืม
แต่แต่ก็มีสัญญาณที่ดีคือมันลงมามากเกินไป มันลงมามากเกินไปในรอบสั้น
อ่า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 
แล้วก็วอลลุ่มเนี่ยโดดเข้ามาแล้วนะครับ คือดังนั้นเนี่ยอาจจะมีเด้งสลับให้เห็นได้บ้าง แต่ว่ายังเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ
อื
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
ม
ครับ
แนวโน้มก็ยังยังไม่ยังไม่น่าเล่นกัน แนวโน้มยังเป็นขาลงแบบชัดเจน
อืม ครับ
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนดีกว่าครับ
อืมครับ
ครับ คุณนพเอ่อนพรัตน์ถามตัว ยู แวน ครับ เป็นยังไง
ตัวนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่า
โอ้โห
ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าลงมาแตะแนวรับสำคัญ
อืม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 
สำคัญแปดบาท แปดบาท ใครเล่นแถวนี้ได้เลยครับ Stop loss หลุด แปด บาทเลิกเล่นนะครับก็ลงมาแตะแนวรับสำคัญแล้วก็เป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ คุณ เอ็น อี ซี ถามตัว คิวคอน ครับ เป็นยังไงครับโค้ช
คิวคอนหลุดครับ หลุดอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยดีครับ คือหลุดโลเดิม หลุดแนวรับนะครับ
อ่า
สิบสี่จุดห้า อย่างนี้เนี่ยทรงเริ่มเป๋แล้วนะครับเป็นลักษณะการเข้าสู่รอบการพักตัวปรับฐานในรอบระยะกลางเลยนะ
อืมอืมอืม ครับ
ระยะสั้นเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ระยะกลางเริ่มกลับมาแย่อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวคิวคอนอาจจะต้องไปรอด้านล่างแล้ว ด้านล่างของตัวโซนของตัวคิวคอนในการแกว่งตัวเดิมเนี่ยของมันเนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ สิบสาม บาทดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ไปรอด้านล่างดีกว่า ตอนนี้ยังไม่แนะนำครับ ให้เป็น
ครับ
ครับ
ลักษณะการเข้าสู่รอบการพักตัวครับผม
อืม
ครับผม คุณจตุรงค์ถามตัวโคโคโค่ครับ
ตัวนี้แข็งแกร่งครับ ตัวนี้แนวโน้มแข็งแกร่ง
อือหือ
หลายคนอาจจะมองว่าขึ้นมาเยอะนะครับ
ใช่
อืม
ขึ้นมาเยอะ แต่ว่าเนื่องจากแนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยมันยังคงแรงการขึ้นเนี่ยมันยังคงยังยังรักษาทรงได้ดี
ไปต่อ อ่า
ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่สวนเทรนด์ คือแนวโน้มเนี่ยยังเป็น
โหดมาก
ครับ
บวกอยู่ ยังมีโอกาสขึ้นทำ all time high นะครับ
โอ
โอ้โ
ดังนั้น
้
ห
เนี่ยก็เอ่อไทยโคโคนัทถ้าไม่หลุด
ย
สิบสาม บาทไปต่อครับ มองขึ้นต่อเรื่อต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ครับ อ่า
อืม
จะไปถึงไหนครับเนี่ยโค้ช
ได้
จริงๆอ่ะการทำ all time high มันวัดค่อนข้างยากนะครับ การวัดค่อนข้างยากก็วัดเป็นรอบๆรอบๆไปแล้วกัน
ครับ
รอบนี้เนี่ยมันจะอยู่อีกที สิบห้า บาทนะครับ
อืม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 อ้าวนะครับอ่ามีหนึ่งท่านครับถามตัวอมตะครับโค้ชมองยังไงครับ
อืมครับ
ดีครับ ตัวนี้ผมดูล่าสุดมาเลยกำลังเบรกเลยครับทะลุผ่านแนวต้าน
อืม
ยี่สิบสองจุดเก้า ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง นะครับ ก็ทางเทคนิคเป็นการเบรกของสามเหลี่ยมรูปแบบ ascending triangle ขึ้นมานะครับ สามเหลี่ยมยกฐานสูงขึ้น
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเปิด upside ในการปรับตัวขึ้นต่อ สู่แนวต้านถัดไปครับ ยี่สิบสี่จุดสาม นะครับสำหรับรอบนี้ครับ
อืมครับ
ครับนี่นี่น่าจะเป็นจังหวะที่สามารถที่จะเข้าไปเก็งกำไรได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกต้องเลยครับ เล่นตามโมเมนตัมได้ครับสำหรับตัวอมตะ
ครับ
อ้าวนะครับเอ่ออีกหนึ่งท่านถามตัวดูโฮมครับเป็นยังไงครับโค้ชเห็นราคา
อื ม
โอ้ดีครับ
มันวิ่งขึ้นมา
แข็งแกร่งครับตัวนี้คือเบรกขึ้นมา
อือหือ
เอ่อผ่านแนวต้านแรก ได้ดีทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็กำลังที่จะจ่อทะลุแนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านแบบในรอบใหญ่แล้วนะครับสิบสองจุดสอง
ครับ
ถึง สิบสองจุดสาม ตรงเนี้ยก็เป็นแนวต้านในรอบใหญ่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการติดติดได้บ้างนะ แต่ว่าถ้าให้ระยะเวลาผมมองว่ามีลุ้นผ่าน เพราะว่าโมเมนตัมมาดีมากรอบนี้นะครับ มีลุ้นไปต่อครับ
ครับ
ครับ
คุณทวิดาบอกว่า อาร์ ซี แอล จะไปต่อไหมคะโค้ชบาสเห็นขึ้นมาหลายวันแล้วค่ะ
เอ่อ ถ้าถามผม ก่อนหน้าเนี่ย อาร์ซี
โอ้
แอล อ่ะ
โห
ผมก็มองขึ้นมาตลอดนะ
เออ
ผมมองเพราะว่า อาร์ ซี แอล วิ่งเป็นรอบ
ครับ
เวลาขึ้นขึ้นต่อเนื่อง ลงลงต่อเนื่อง
เออ
แล้วรอบเนี่ยมันอยู่ในรอบของการขึ้น ดังนั้นเนี่ย
โห
มันก็ขึ้นต่อเนื่อง แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นมา ถึงระดับที่เหมาะสมแล้ว พอสมควรแล้ว
อ่า
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนแนวต้านในรอบใหญ่แล้วนะครับ
อ่า
ที่แถวบริเวณ ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบเจ็ด บาทตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ย อัพไซด์ในการขึ้นเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า อาร์ ซี แอล เป็นไปได้นะ อยากจะให้เก็บกำไรออกมาบางส่วน
อืม
อื
แล้วก็ส่วนที่
อืม
ม
เหลือถือลุ้นไปนะครับ ถ้าผ่าน ยี่สิบเจ็ด บาทได้อีกก็จะเปิด อัพไซด์ต่อ แต่ว่าผมมองว่า น่าจะติดแล้วนะครับ เพราะว่าการขึ้นมาชุดหนึ่งของรอบเนี่ยยังมันยังไม่พักตัวเลยนะ
อ่าอ่า
อาร์ซี
อืม
แอลเนี่ย
โอ้โ
ครับ
ขึ้นมาแบบขาเดียวเลยนะ
ห
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
เออ
อาจจะมีการพักตัวแถวนี้เกิดขึ้นได้ตามรอบที่แล้วนะครับ
ครับครับผมนี่เอ่อคุณนพสินถามตัวแจ๊สครับโค้ชมองไงฮะ
ครับ
แจ๊สเป็นจังหวะออกนะแจ๊สถ้าตอนมันลงใกล้สามบาทอ่ะผมให้ซื้อเลยนะแต่ตอนนี้มัน
อืม
อืม
ดีดหนีขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการ
อืม
take profit เล่นรอบนะครับสำหรับตัวแจ๊สนะครับก็เดี๋ยวรอเล่นตรงโซนสามบาทใหม่ครั้งหนึ่งครับถ้าย่อลงมาใกล้สามบาทค่อยเล่นครับ
อ่าแต่ไม่น่าขึ้นไปสามบาทห้าสิบใช่ไหมครับ
อืม
เอ่ออืม มีถามว่ามีโอกาสไหมมีนะเพราะว่าแนวโน้มแจ๊สมันยังใช้ได้อยู่นะ
อืมอืม ครับ
มันยังมีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นต่อในรอบใหญ่นะครับก็เอ่อเทรนด์ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ว่าการขึ้นอาจจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นแบบเอ่อแบบไต่ทะยานขึ้นแบบรอบรอบที่ผ่านมานะครับ
ครับ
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 ไหนๆถามแจ๊สแล้ว เจ ที เอส อีกสักตัวฮะเห็นเมื่อเช้าขึ้นแรงๆพอบายเนี่ย
ย่อ
โอ้นี่กลับมาเลยไปกลับเลยไปกลับมาแล้ว
แต่แต่ยังบวก ครับ
อ่าใช่ครับก็เปิดแรงมากเกินไปคือมันขึ้นมามากเกินไปในรอบสั้นดังนั้นเนี่ยก็เกิดแรง take profit ทำกำไรออกมานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรก็อยู่ในรอบของการฟื้นตัวแค่ระยะสั้นมันขึ้นมามากเกินไปก็เกิดการย่อตัวลงมาแต่ว่าการย่อตัวลงเนี้ยถ้ายังไม่หลุดหกสิบบาทก็ยังมองว่าน่าจะเห็นได้การกลับไปฟื้นตัวขึ้นต่อได้นะครับอยู่ในขาของการ
อืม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 
rebound ครับแต่แค่ที่เห็นมันย่อมามันมันแรงเกินไปในรอบสั้นครับผม
อืม
ครับ
ครับผมอ่านี่พี่พี่คุณป๊อปถามว่า
ครับ
ที ที บี ถือยาวได้ไหมครับโค้ชจะเก็บไว้ให้ลูกชายตอนโตครับ
<laughs>
ผมว่าได้นะผมว่าได้นะนะครับคือคือผมดูกราฟแบบในภาพระยะยาวเนี่ยภาพ week เนี่ยก็ก็ยังโอเคครับทิศทางยังยังแค่ระยะสั้นช่วงนี้มันเป๋ๆลงมาบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นเทรนเสียนะครับถ้าถือยาวๆผมมองว่าทำได้มีโอกาสรอบนี้ก็
อืม ครับ
ถ้าภาพใหญ่นะภาพใหญ่สองบาทนะครับมีโอกาสไปไปถึงครับ
อืมแต่ถ้าเกิดภาพสั้นนะเวลานี้ถือว่าเป็นจังหวะเก็บในในรอบนี้ไหมครับ
ถือเป็นจังหวะครับถือถือเป็นจังหวะเก็บครับ
อืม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 เพราะมันย่อตัวลงมานะคนเนาะ อ่านะครับอีกหนึ่งท่านคุณตั้มถามตัววาครับวาจะไปต่อไหมครับโค้ช
เอ่อถ้าว่าไปตามรอบแล้วไปต่อนะนะครับสำหรับตัว
ครับ
อ่า
ดับเบิลยู เอช เอ เพราะว่าเอ่อ break out ขึ้นมาแต่ว่าคือไปต่อแต่ว่า upside มันก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเพราะว่ามันขึ้นมาแรงในระดับหนึ่งแล้วก็กำลังที่จะแตะ แนวต้านสุดท้ายสุดท้ายเลยนะครับ ห้าจุดห้าศูนย์ ครับ ห้าจุดห้าศูนย์
ครับ
ก็แนวต้านรอบนี้นะครับก็เอ่อ ถ้าผมผมไม่แนะนำให้ไล่นะราคาแถวเนี้ยให้ให้ย่อซื้อมากกว่าห้า
อืม
ครับ
จุดหนึ่งห้า อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมครับก็
ครับ อีกตัวหนึ่งครับอ่ะเอาพี่ยอดก่อนได้
อ่า เอฟ จี ซี ครับไอ จี เอฟ ซี ครับ โทษทีครับ จี เอฟ ซี
จี เอฟ ซี ตัวนี้ก็ break หลอกอ่าเป็นเป็นการ break หลอกนะเป็นเป็น false break นะครับคือ break หลอกด้านบนนะครับแล้วก็เกิดการตี
อืมครับ
อืม
กลับลงมา ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสย่อเกิดขึ้นนะครับก็ไปเล่นโซนด้านล่างครับแนวรับด้านล่าง สิบจุดสาม ถึง สิบจุดสี่ นะครับตรงนั้นจะปลอดภัยมากกว่านะครับ
ครับ
ครับอืม
อืมครับ
คุณนาฏถามตัว เอ พี โอ ครับโค้ชวันนี้ดูทรงแล้วโห โหดเหมือนกันฮะวันนี้
ก็หลังจากที่ก่อนหน้ามันลากไต่ตัวขึ้นมาต่อเนื่องวันนี้ก็เกิดแรงขายแล้วนะครับก็เป็นการเข้าสู่รอบการพักตัวนะครับอย่างนี้ไม่ดีครับอย่างนี้เอ่อหลุดนะครับเข้าสู่รอบการ
อืม
panic sell ระยะสั้นรอบที่แล้วอ่ะมันเกิดแท่งแดงใหญ่สองแท่งค่อยฟื้นดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะครับก็ไปรอด้านล่างเลยครับแถว
ครับ
หนึ่งจุดสาม อะไรประมาณนั้นครับ
ครับ
อ๋อ
อ่า
ครับ
นะครับ อ่า มีหนึ่งท่านถามตัว เอส ที จี ที ครับ น่าสนใจไหมครับ หรือต้องรอผ่าน สิบบาทก่อน
ดีนะ ใช้ได้นะครับใช้ได้ตัวนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยยังคงเป็นลักษณะการไต่ตัวขึ้นทำไฮใหม่ของรอบนะครับผมมองสิบบาทครับรอบนี้ เอส ซี ที ที นะครับมีโอกาสไปต่อครับ
ครับ คุณกู๊ดเนอร์ถามตัว plus ครับโค้ด หุ้นน้ำมะพร้าวเหมือนกัน
อืม plus เนี่ยเอ่อมีการย่อตัวลงมาแล้วก็มีแรงเทขายบะทำกำไรแถวโซนแนวต้านแปดบาทรอบนี้ติดแนวต้านแปดบาทดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นการพักตัวปรับฐานเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูรอบการสร้างฐานนะครับก็ผมมองว่าไม่น่าหลุดเจ็ดบาทรอบนี้นะครับแต่ว่าอยู่ในรอบของการพักตัวแหละแต่ว่าพักเพื่อสะสมกำลังแล้วค่อยขึ้นใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวมิ้นท์ครับผมสามารถผ่านแนวต้านไปได้ไหมครับ
อ่า
เอ่อมิ้นท์เนี่ยชนแนวต้านรอบนี้ครับคือเป็นแนว
ครับ
อืม
ต้านใหญ่เลยสำหรับตัวมิ้นท์นะครับแถวบริเวณ
อืม
สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยตรงเนี้ยคือแนวต้านรอบใหญ่จริงๆดัง
ครับ
อืมครับ
นั้นเนี่ย โอกาสผ่านเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยแต่ถ้าผ่านได้ upside เปิด ระยะยาวเลยนะครับก็ถ้าว่าไปตามรอบอย่างผมยังมองว่าอาจจะย่อก่อนครับ
อืม ครับ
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 คุณสปาร์กี้ถามตัวมาลีครับโค้ชมาลีมองไงฮะ
ดีครับแข็งแกร่งมากตัวนี้ตัวนี้เนี่ย
วันนี้ย่อนะ
เอ่อขึ้นทำไฮใหม่ในรอบกว่า เกือบหกปีอะนะ
โอ
อื
ครับคือเป็นลักษณะ
ม
้
ที่ว่า เบรกแนวต้านสิบห้าบาทขึ้นมาได้นะครับเปิดแกปไปต่ออาจจะมีย่อสั้นย่อมาก็เข้าเข้าได้ครับแนวโน้มดูดีครับ
อืมอืม ครับ ครับ อันนี้ต้อง ต้อง ต้อง ถ้าเกิดจะรับ รับตรงบริเวณราคาเท่าไหร่ดีฮะ
จริงๆเนี่ยมาลีเนี่ยเล่นเล่นแนวแนวแกปที่มันมันเปิดมาได้เลยนะครับผมผมให้แนวตั้งซื้อคือ สิบสี่จุดเจ็ด ถึงสิบห้าบาทครับ
อืม อื
อืมครับ
ม ครับผม อ่า อีกหนึ่งท่านถาม เอ่อ ตัวของ ออลิครับโค้ชมองยังไงฮะ
โอลิไม่ดีครับโอลิเอ่อราคาลงมาทำ low ใหม่ของรอบ
ครับ
ทิศทางดูแย่เลยนะทิศทางดูแย่เลี่ยงได้เลี่ยงครับตัวนี้ผมผมไม่เอาครับราคายังเป็น
อืมอืม
new low ใหม่อย่างต่อเนื่องยังยังไม่เล่นครับ
ครับ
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 อีกหนึ่งท่านคุณทำในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ทำ ถามว่า ที เอ ซี ซี จะไปต่อไหมคะ
ไปต่อครับตัวนี้ไปต่อรอบนี้ยืน สี่จุดเจ็ด ได้สวยครับฟื้นตัวแบบ V-shape ก็
โอ้
อืม
ลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน ห้าจุดสี่ห้า ครับผม
ครับ
ครับ
อืม
อืม
คุณวัดถาม บี แอล ซี จบรอบเยี่ยงครับโค้ช
จบแล้วครับจบจบรอบการแกว่งตัว sideway up แต่
โอ
อืม
ว่าผมมอง้ว่าลงมาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอฟอร์มตัวใหม่นะครับก็โซน sideway เดิมครับ สี่จุดแปด น่าจะน่าจะมากองกองแถวนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว บี แอล ซี ครับ
ครับ
อืมครับ
ครับครับ อีกหนึ่งท่านถาม F Smart ครับโค้ชมองไงฮะ
Smart ไม่ดีครับไม่ดีเอ่อวันนี้มีแรงขายนะครับที่
อืมอืม
หกจุดสี่ แท่งเทียนก็เป็นเชิงลบนะ Shooting Star ดังนั้นเนี่ยก็แนวโน้มหลักก็ยังแย่อยู่มีโอกาสลงต่อตามรอบนะครับ
ครับ คุณเอ่อโสรสถามตัวคอมเซเว่นครับ แนวโน้มเป็นไงครับ
คอมเซเว่นเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณบวกมาบ้างเล็กน้อยแล้ว
อ
คือภาพใหญ่อะไม่ดีหรอกแต่ว่าระยะสั้นระยะกลางมันมันเริ่มเริ่มมีสัญญาณบวกเข้ามาให้เห็นนะพยายามที่จะทำ
ืม ครับ
high ใหม่ยก low สูงขึ้นเนี่ยก็มีลุ้นนะมีลุ้นที่จะกลับตัวในรอบเอ่อหลักเลยทีเดียวสำหรับตัวคอมเซเว่นนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับที่ฐาน สิบแปดจุดเจ็ด มายืน สิบเก้า บาทได้นะครับที่ สิบเก้าจุดสาม ก็มีลุ้นขึ้นใครเล่นรอบสั้นทำได้นะ ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบจุดแปด นะครับ
ครับ
ครับผมอ่าหนึ่งท่านถามตัว
อืมครับ
ที ที เอ ครับ แนวโน้มเป็นไงครับ
ดีครับแนวโน้มดีจ่อเบรกเอ่อกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญ เจ็ดจุดสอง ผ่านได้ upside เปิดรอบใหญ่ครับ
อ
ผมมองว่าลุ้นนะมีลุ้นตัวนี้
ืม
ครับ
ครับ
แล้วตัวเน็ตนะครับเทคนิคเป็นยังไงครับ
ตัวไหนครับ
เน็ตเน็ต เอ็น
เอ็น
อ๋อ
เอที
เอที นัด
เอ่อตัวตัว เอ็น เอ ที เนี่ยราคา กำลังกลับตัวกำลังกลับตัวนะครับก็เอ่อรูปแบบการกลับตัวเขาเรียกว่าเป็น
อืม
invert head and shoulder นะครับ
ครับ
อืมครับ
ถ้าถ้าว่าไปตามรอบเนี่ยมีโอกาสฟื้นแตะหกบาทสำหรับรอบนี้นะครับก็
อืม
อ๋อ
เอ่อเริ่มเริ่มเห็นการฟื้นตัวเกิดขึ้นรอบการพักตัวจบแล้วตอนนี้กำลังทยอยฟื้นตัวครับผม
ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
อีกสักตัวครับโค้ชตัว ซี เอช ครับ มองไงฮะ เห็นวันนี้มาแท่งใหญ่ๆเลย
เอ่อ ซี เอช ก็เป็น ยังมองว่าเป็นการเด้งสั้นนะ
อ่า
ไม่ถึงขั้นเข้าสู่รอบการขึ้น
ครับ
ผมยังมองว่าเป็นการเด้งแล้วเด้งแล้วจบอะเด้งแล้วจบเหมือนเหมือนรอบที่ผ่านๆมามันเด้ง
อืม
อืมอืม
แล้วจบ นะครับก็แบบเขียวใหญ่ๆขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวมันก็จบรอบถ้าว่าไปตามพฤติกรรมเดิมน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ครับ อืม
อ่
อืม
ครับ
อ่า
านะครับก็น่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะฮะสุดท้ายอีกสักตัวนะครับ เอ โอ ที ครับโค้ชมองไงวันนี้เห็นราคาเขาดูทรง
ดีครับดีครับมีโอกาสทำไฮใหม่แถวหกสิบแปดบาทนะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับก็ เน้นจังหวะย่อตัวเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที ดีครับหุ้นหุ้นตัวนี้ค่อยๆไต่ตัวขึ้นเรื่อยๆจะเป็นลักษณะการขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ
ๆครับ ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ครับโค้ชแนะนำอะไรแฟนๆรายการนิดหนึ่งครับว่าช่วงนี้ควรจะวางแผนกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีในจังหวะที่
อืมครับ
SET ก็ดูเหมือนว่ายังยังไม่ถึง พันสี่ร้อย สักทีหนึ่งฮะ
ก็ผมยังไม่ให้ใส่หุ้นเต็มที่นะนักทุนอย่าพึ่งนะครับเพราะว่ารอบหลักของตัวดัชนี SET Index เนี่ยมันยังถูกกดอยู่มันยังภาพใหญ่มันยังไม่ sideway down แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เล่นด้วยความระมัดระวัง
ครับ ครับ
ครับ
ผมยังให้ถือเงินสดมากกว่านะครับคือแบบในในในพอร์ตควรมีเงินสดมากกว่าหุ้นนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยหุ้นมันยังเป็นการฟื้นจากโซนด้านล่าง trading ไปก่อนนะครับเลือกเน้นตัวที่แข็งแกร่งตัวที่downside จำกัดอะไรประมาณเนี้ยนะครับเล่นพวกนี้นะครับส่วนหุ้นที่ขาลงอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยพยายามหลีกเลี่ยงพวกนั้นเดี๋ยวก็ถ้าจะเล่นก็เป็นลักษณะการแบบทยอยสะสมค่อยๆค่อยๆเข้าทีละไม้นะครับ
อ่าอ่า ครับ
ครับ
ก็ยังต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง SET Index ยังยังใส่เต็มไม่ได้ครับช่วงนี้
อืม ครับอื
อ่าโอเค
ม
ครับ
ฮะวันนี้ขอบคุณโค้ชบาสมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ